พระพุทธเจ้าเนี่ยมาอุบัติเกิดใน ในโลกหรือที่เขาเรียกว่าชมพูทวีปเนี่ย โดยเฉพาะเนี่ย แสดงว่าในโลกเนี้ย มี สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่า สิ่งที่มีความหมายและสิ่งที่มีความล้ำค่าซ่อนอยู่หรือเปล่าครับหรือว่าไม่เกี่ยวกันฮะ
อย่างนั้นคืออันนี้ก็เป็นความอัศจรรย์ของโลกนะ คือพระพุทธเจ้าจะไปอุบัติในโลกที่ไหนก็ตาม จะต้องเกิดในชมพูทวีปเท่านั้น
อ๋อครับ
ทวีปอื่นจะไม่ไปเกิด จะเกิดเฉพาะในชมพูทวีป และพระองค์จะกล่าวถึงทวีปอื่นใช่ว่าอุตรกุรุ ทวีปอมรโคยานทวีปอะไรต่างๆนี้เป็นต้น แต่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะต้องมาอุบัติที่ชมพูทวีปเท่านั้น ก็ชมพูทวีปก็ ก็น่าจะแถวๆอาเซีย หรืออาจจะ ก็อาจจะแบบนั้นแบบนั้น
อืมครับ
จะราวๆนั้น แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะพระพุทธเจ้าจะไปเกิดที่ไหนก็ตาม พระองค์จะเกิดในสองตระกูลเท่านั้น คือไม่เกิดเป็นตระกูลกษัตริย์ก็เกิดเป็นตระกูลพราหมณ์
อ๋อครับ
นี่เป็นเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาของธรรมชาติของพระพุทธเจ้า
อืม เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าแต่ละแต่ละองค์ใช่ไหมฮะ
อ่านั่น
อ๋อครับ